ควร สัตว์ยิงไม่โดนเลย
เอ้า
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
ไฮไลท์อะ
อยู่ไหนอะ
highlight แน่
สไนตายยัง
มาทางฐานเราไหม
Bomb has been planted.
วางเอแล้ว สไนข้างบนหัวนนท์เอามันเลย สวย1-1แล้ว
รถถัง รถถัง
กูเรียกแม่งเลย ลองอยู่ที่วางเถอะ เอโด
highlight highlight อยากโปรอะ
เดาเอา
เดา
Bomb defused.
วอกัน